เขาก็มาหา
เดี๋ยวถ้ารวมตัวอย่างเงี้ย
แต่หลุดก่อนไงหลวง
แต่ทีนี้ไปเพราะว่าน้องเขาแบบ
จริงๆอะหมอปลาทราบคนแรกเลยนะฮะเรื่องเนี้ย
ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเขามาหาตอนตอนวันที่สิบหกอะค่ะมาที่บ้าน
อืม อืม ถ้าเขาทำเป็นแน่นอนอย่างวุฒิทองย้อยนะถ้าทำแบบเนี้ยทำอย่างหมอปลาทำเนี่ยต้องไปเป็นทีมเป็นอย่าอย่าใช้เดียวอย่าเป็นพระเอกคนเดียว
เป็นค่ะ ค่ะ
ถ้าไปเป็นทีมคนนู้นไปกิจ
เราเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วค่ะแต่ทีนี้แบบพระทองย้อยใจร้อน
มันจะรอบคอบใช่ใช่ ทองย้อยใช่แล้ว
แบบนี้พระอ่าพระอาจารย์ครับพระทองย้อยเนี่ยจะจะโดนสึกไหมครับเพราะว่าไปกล่าวหาพระให้ร้ายอะไรแบบนี้
ที่จริงใช่
ครับ
แต่แต่ว่าอาบัตินั้นไม่ถึงขั้นขาดจากความเป็นพระแต่ต้องไปอยู่กรรมเขาเรียกสังฆาทิเศษ
อืม
พระภิกษุกล่าวภิกษุว่าเป็น เพราะนั้นหลวงปู่มั่นเนี่ยเคยบอกว่า ถ้าไม่แน่ไม่ชัดหรือหน้าที่ไม่มี มันต้องเป็นองค์กรสอบสวน มีองค์กรสอบสวน ก็ดีฝากไว้ด้วยเพื่อเพื่อเพื่อต่อไปมันยังมีอีก
ไม่หลวงพ่อ หลวงพ่อ
เราจะได้รัดกุม
ไม่ผมอยากให้หลวงพ่อเลิกเป็นพระนักพัฒนามาจับพระดีกว่าครับตอนนี้ครับเพราะไม่มีเพราะไม่มีพระที่มากล้าจับพระดังๆและพระที่มีเขาเรียกว่ามี เอฟ ซี เป็นดาราเนี่ยมันเยอะครับหลวงพ่อครับ
คืออย่างนี้อาตมาเองเนี่ยทำมาทำมาตั้งแต่นิกรยันตะอุโตอะไรต่างๆพอทำแล้วโยมที่วัดเขาร้องไห้บอกหลวงพ่อ อย่าไปหา
อันตราย
อันตรายอันตรายตอนยันตะเนี่ยคุณรู้ไหมมันขับรถมายิงปืนรอบวัด แล้วมันไปเตรียมวางแผนอะไรรู้ไหม จะรถสิบล้อชนอาตมาที่พิษณุโลก ไปเทศที่นั่นเพราะเอิญสันติบาลเขารู้ทันเขาก็เลยให้ทหารค่าย ที่นั่นแหละล็อกอาตมาไปไว้เซฟเฮาส์ที่ พุทธสถานอยู่ในค่าย
อืม นี่ ก็ก็ร้องไห้เหมือนกันเมียร้องครับ
อืม
หมอปลาเนี่ยจับพระจนเมียร้องเหมือนกัน
รบรบกวนรบกวนพระอาจารย์คำถามสุดท้ายสุดท้ายให้ฝากถึงหมอปลาแล้วกันฮะว่า ควรทำยังไงดีเพราะว่าไปจับพระบ่อยให้อาจารย์เมธสอนหน่อย
ก็ถ้าทำอย่างที่ทำมานะให้มีสตาฟและอย่างหนึ่งอาจจะขอนิดเดียว อย่าให้มันลักษณะก้าวแล้วเราอาจขอโอกาสผมปกป้องพระศาสนา อะไรทำนองเนี้ยให้คนที่มันเห็นต่าง ได้เห็นใจเราว่าเราทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ การมันมีสองหน้าที่นะเราจะพุทธทนุบำรุงกับปกป้องคุ้มครอง
อืม
ไอ้ทนุบำรุงใส่บาตรทอดกฐินพระป่ามันเยอะ แต่แบบเนี้ย ปกป้องคุ้มครองเนี่ย มันน้อยเพราะนั้นพวกเราก็ต้องทำกันเป็นทีมเป็นสตาฟ เพื่อพวกนั้นจะไม่กำเริบเสบสาร แต่เราก็ไม่กำเริบเสบสาร เราก็ทำแบบอ่อนน้อมถ่อมตนแต่เอาจริง ไม่ใช่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วงองอกลัวกลัว เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็พูด ทำไมนักข่าวถึงชอบมาถามเราตรงนี้ไปถามองค์อื่นเขาไม่เอา
ไม่พูด
เขาไม่พูด
ไม่เขาไม่กล้าพูดครับผมพี่หลวงพ่อครับ
ไม่กล้า
เขาบอกไม่ว่างเขาก็ติดติดนิมนต์ คือเนี่ยอย่างเนี้ยเราวันขาดคนกล้า ความกลัวทำให้เสื่อมอันนี้สำคัญมากความกลัวทำให้เสื่อม อันนี้ปีศาจศาสนาเสื่อมขอฝากนิดนึง เออวันนี้ไม่ถามแต่ถามไปแล้วเมื่อกี้ มีคนชอบถามว่าตอนนี้พระเป็นอย่างนี้ศาสนาจะสูญพันธุ์จากเมืองเมืองไทยไหม ขอบอกไว้เลยว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องทุกข์ก็เรื่องดับทุกข์ ถ้าคนไทยยังมีทุกข์อยู่ข้าวยากหมากแพงเป็นทุกข์ขับรถไปถนนหนทางก็เฉียวชนก็เป็นทุกข์ ถ้าตราบใดทุกข์ยังมีศาสนาก็เหมือนกับ ไวรัสกับวัคซีน
อืม
ถ้าไม่มีไวรัสวัคซีนก็ไม่ต้องคิดทำถ้าไม่มีทุกข์ก็ไม่ต้องคิดปกป้องศาสนาคำสอนเอาไว้ไว้
อืม
คลายทุกข์กัน ไม่กลัวใครจะบอกว่าเกิดแบบนี้อีกกี่ครั้งกี่หน ศาสนาคำสอนก็ยังเป็นอมตะส่วนคนที่ทำเรื่องอย่างนี้พุทธเจ้าเปรียบเหมือนขยะในทะเลใหญ่คลื่นจะซัดพวกนี้ขึ้นฝั่ง ขึ้นไปแล้วหลายองค์แล้วขึ้นเคยฟังติดตลิ่งไปแล้ว ไม่สามารถกลับมาแล้วอย่าไปคุยนะกลับมาบวชได้อีก
อ่า
เหมือนตาลยอดดวนแล้วไม่มาหรอก
หลวงหลวงพ่อมองยังไงกับ ในฐานะพระกาโตะเป็นเคยเป็นสงฆ์เหมือนกันอยากจะบอกอะไรเขาไม่กลับตัวกลับใจทันหรือเปล่าตอนนี้หรือว่ามันผิดพลาดไปแล้วไม่สามารถกลับตัวกลับใจได้แล้ว
ก็รับ
สิ่งที่ควรทำตอนนี้เขาควรทำอะไร
รับกรรมรับกรรมไปที่ทำไว้รับกรรมไว้
หลวงพ่อครับและตอนนี้พระที่ดูดวงพระที่ปลุกเสกอ่ะมันมีเยอะมากจนชาวพุทธเข้าใจผิดว่าพระสงฆ์เนี่ยมันดูดวงได้มันปลุกเสกได้
ใช่ใช่ใช่
ต้องพูดถึงพระเหล่านี้หน่อยเพื่อให้คนที่ดูเคสเนี้ย ว่าแท้ที่จริงแล้วอ่ะพระสงฆ์ดูดวงได้หรือไม่ได้อะครับหลวงพ่อครับ
ถ้าฉันข้าวชาวบ้านแล้วนั่งดูดวงดูดาวดูอะไรเนี่ยพุทธเจ้าก็เคยตำหนิไว้ ว่าไม่สมควรไม่คุ้มค่าเข้าสุขว่างั้นเถอะ อย่างไปพ่นไฟพ่นฟันอะไรเงี้ย ทำไมไม่พ่นอะไรที่มัน ให้โควิดลดลงเศรษฐกิจดีขึ้นนักการเมืองไม่ทะเลาะกันศีลธรรมกลับมาหรืออย่างน้อยทำเหมือนอย่างกับ มิลลิ พ่นให้มะม่วงข้าวเหนียวเนี่ย มันขายดี เออเศรษฐกิจ ดีนะพ่นอย่างเงี้ยสู้น้องมิลลิไม่ได้น้องมิลลิทำให้ มะม่วงน้ำดอกไม้กระเด้งขึ้นมาสิบบาทเลย ตอนนี้ขาดตลาด
หลวงพ่อแล้วทำไมพระผู้ใหญ่ถึงไม่ไปตักเตือนพระที่ดูดวงและพระที่ปลุกเสกครับ
เขาก็มีส่วน
หลวงพ่ออันนี้ ผมเห็นพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งตำแหน่งสูงมากเลย ไปดูดวง และแบบเนี้ย จะไปกล่าวพระได้ไงได้ครับหลวงพ่อครับ
ดูได้แต่อย่าอวดอย่าไป อวดสรรพคุณว่าดูแม่นอย่าใช้หน้าม้าไปหลอก ศาสตร์เหล่านี้มันก็มีอยู่นะแต่ว่าพระพุทธเจ้าว่าพระ ไม่ควรจะ ทำเนี่ยใครดูว่ากิเลสตัวไหนมันมาตอนนี้กิเลสหัวรุนแรงหัวร้อนเนี่ยมันเยอะทำไมไม่ช่วยกันให้หัวเย็นเป่าดูตรงนี้ให้ดูเรื่องทุกข์กับกิเลส <coughs> จำไว้เลยนะ พระต้องมีอย่างพระหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ย ท่านจะไม่ ออกนอกวงเรื่องดับทุกข์ดับกิเลสเลย ที่แสไปหาเรื่องดับ อะไรเนี่ยตอนนี้ ไปดับอะไรอ่ะ ก็ดับเรื่องรายได้เข้าวัดไม่พอ ก็ไปหาพิฆเนศท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณ อะไรกันไป ที่จริงแล้วเนี่ยที่วัดเนี่ยไม่มีพิฆเนศท้าวมหาพรหมอะไรก็อยู่ได้อยู่ด้วยหลักธรรมคำสอนอย่างเดียว ก็อยู่ได้และก็ขอฝากประชาชนนะ คำเดียวอัตตาหิอัตโนนาโถ พึ่งตนกับพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลึกลับเนี่ย ให้พึ่งตนไว้ก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้พึ่งได้จริงนะป่านนี้รัฐบาลเขาเอาไปไว้ในทำเนียบเต็มหมดแล้ว นะ
สาธุ
เอาละแค่นี้